สวัสดีครับ รายการบันเทิงสตอรี่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปร่วมอิ่มบุญกับเอพศินฟิลกิติกรป๊อปพระศิวลีนำทีมหล่อพระพุทธรูปสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมีปางเสวยมิสุขและพระศิวลีองค์ที่หกร้อยสามสิบแปดแห่งประเทศไทยณวัดบุปผารามตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเมื่อวันศุกร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาคณะมูลที่พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญนำทีมโดยเอพศินฟิลกิติกรป๊อปพระศิวลีหน่อยสุทธิสาองค์กรเพื่อการกุศลเผยแพร่กิจกรรมปลูกฝังจริยธรรมศีลธรรมโดยมีคณะประธานต้นบุญคุณปราโมทคุณวิไลคุณปวีนคุณพิชานัทบุญจันทร์และครอบครัวบริษัทอุ้มแบรนด์เนมกลุ่มบ้านอุ้มเฮฮาพารวยคณะมูลที่พระศิวลีว่าที่ร้อยตรีสุภโชคศักดิ์ไกรวันที่ปรึกษากฎหมายน้องฟ้าใสธิดานาคีทูตวัฒนธรรมประจำมูลนิธิพระศิวลีโดยภายในงานดังกล่าวได้รับเกียรติจากนายพงศินพาลานายอำเภอภูเพียงสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่านผู้นำองค์กรภาครัฐโดยนายโชตนพรบวรมหาบุญบารมีหรืออาจารย์ป๊อปพระศิวลียี่สิบสี่ชั่วโมงประธานมูลที่พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญได้ให้การต้อนรับนายพงศินพาลานายอำเภอภูเพียงได้กล่าวเปิดงานพิธีหลักสำคัญคือเรื่องของการเผยแพร่ปลูกฝังจริยธรรมศีลธรรมและพันธกิจที่องค์กรมูลที่พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญขับเคลื่อนไปทั่วประเทศไทยซึ่งมีพันธกิจแปดข้อดังนี้
ครับ ท่าน
หนึ่ง โครงการประดิษฐานพระศิวลีเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าองค์ทั่วไทย สอง โครงการจัดสร้างพระศิวลีสูงเจ็ดสิบเจ็ดเมตรณวัดป่ามุ่งมีชัยจังหวัดบึงกาฬ สาม โครงการเพื่อเพื่อนพ้องน้องพี่แบ่งปันความสุข สี่ โครงการพระป่า เก้าหนึ่งเก้า ปฏิบัติธรรมทั่วไทย ห้า โครงการเททองหล่อพระสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมีปางเสวยวิสุขพร้อมทั้งศีลบริสุทธิคุณนำเยาวชนร่วมสวดมนต์หกโครงการเผยแพร่ภาพยนตร์พระศิวลีเจ็ดโครงการจัดทำละครหาธรรมช่องเอ็ม
เงินทองไหลมา นาชาลีตินาชาลีติ
คอร์ดเอช ดี สามสิบแปด ร่วมกับองค์กรการกุศลทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศเมื่อค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมมีพิธีฉลองสมโภชแสดงปฐมเทศนาและจัดรถโชว์มินิคอนเสิร์ตศิลปินดาราสายบุญครั้งที่สามและการปลอมตัวของท่านประธานป๊อปพระศิวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นขอทานสร้างความสนุกสนานตามลำดับถัดจากนั้นวันเสาร์ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยี่สิบห้ามีนาคม
ขอปรบมือให้ทุกท่านหน่อยคร
สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก มีการกล่าวเปิดงานพิธีภายในกิจกรรมคณะผู้นำประธานเจ้าภาพต้นบุญได้จุดเทียนชัยมงคลพร้อมผู้นำหมู่บ้านและข้าราชการทุกภาคส่วนโดยมีนายวุฒิไกรดวงพิกุลผู้ใหญ่บ้านได้ขอขอบคุณคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าและหัวหน้าองค์กรภาครัฐที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในพิธีงานบุญมาเป็นเกียรติในงานพิธีและขาดไม่ได้ประธานเจ้าภาพต้นบุญพร้อมทั้งองค์กรมูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญถัดจากนั้นได้นำเยาวชนที่ผ่านการฝึกฝนเพียงแค่ สี่ห้า วันก่อนวันพิธีเข้าสู่ศาสนาพิธีในการนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัยมีพิธีการกล่าวขอขมากรรมอนันตจักรวาลอันเป็นการละชั่วทำความดีให้ถึงพร้อมโดยอาจารย์ป๊อปพระศรีวลียี่สิบสี่ชั่วโมงผู้ชำนาญการอธิษฐานบารมีนำเด็กเยาวชนได้ร่วมอธิษฐานจิตเจริญจิตานุภาพภาวนาร่วมกันสวดสรพัญญพิธีอย่างตั้งใจถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ในการพัฒนาให้เข้มแข็งมีการปลูกฝังจริยธรรมศีลธรรมอันดีงามถัดมามีพิธีเปิดบุญเปิดบารมีประตูเงินประตูทองประตูโชคประตูลาภโดยได้รับความเมตตาจากหลวงปู่พระครูวิจิตรนันทคุณเจ้าอาวาสอธิษฐานจิตเพื่อนำปัจจัยเป็นต้นบุญใส่ลงในย่ามพระศรีวลีองค์ที่หกร้อยสามสิบแปดถัดจากนั้นพระสงฆ์ได้เจริญมงคลพระคาถาขึ้นมหาชนหลั่งไหลร่วมบุญกันอย่างเนืองแน่นพร้อมทั้งพิธีเททองหล่อพระที่สำคัญครั้งนี้อาทิพระศรีวลีพระพุทธรูปที่สำคัญหัวใจพระพุทธเจ้าหัวใจพญานาคราชและพญานาคราชมุจรินเพื่อเป็นการแสดงถึงองค์ความรู้การเล่าประวัติอนุพุทธสาวกพระศรีวลีและความเป็นมาเป็นไปของพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบพิธีเททองหล่อพระมีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนพิธีมอบทุนสมทบทุนแก่วัดงบประมาณการสนับสนุนพัฒนากลุ่มชุมชนและยังมีวิธีกล่าวเปิดบรรจุอุณาโลมดวงตาที่สามและวัตถุมงคลธาตุต่างๆไว้ในใต้ฐานสมเด็จพุทธวรมหาบุญบารมีองค์ที่หกแห่งประเทศไทยถัดจากนั้นได้มีการลาของสักการะผู้คนจะได้อายุยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปีได้ถ่ายภาพเป็นมงคลที่ระลึกเป็นอันเสร็จพิธีท่านสามารถติดตามข่าวกิจกรรมบุญได้ที่
นามนี้สกุลนี้ ได้ร่วมการราธนาบุญบารมีพระศรีวลีนั้นเป็นศิษย์ของตถาคต
Facebook YouTube Fanpage ของมูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญหรือเว็บไซต์ศรีวลี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วนได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หก สาม หก หนึ่ง เก้า หก ห้า ศูนย์ แปด สอง หก สาม หก หนึ่ง เก้า หก ห้า ขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐีบุญบารมีไพศาลสาธุเจ็ดเจ็ดเจ็ดณชาลีติสวัสดีครับ
คณะนะครับเตรียมไปหล่อพระได้เลยนะครับ ครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันมงคลนะครับ ได้มีพิธีในการเททองหล่อ สมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมี และพระศิวลีองค์ที่ หกร้อยสามสิบแปด ซึ่งเป็นโครงการในมูลนิธิพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญ แล้วก็มีท่านประธานนะครับ สายบุญนะครับ น้องอุ้ม แล้วก็ท่านพี่ใหญ่เรานะครับ เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงแล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านในอำเภอนะครับ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานพิธี พร้อมทั้งพี่ๆนะครับ น้องๆศิลปินดาราสายบุญนะครับ ก็พี่ใหญ่อย่างพี่เอพศินนะครับ น้องฟิลกิติกร แล้วก็พี่หน่อยสุวิสา แล้วก็คณะผู้นำทุกภาคส่วนนะครับ จะเรียนอย่างนี้ครับ พี่ๆสื่อทุกท่านครับ คืองานบุญเราเนี่ยนะครับ เป็นการส่งเสริมในด้านจริยธรรมและศีลธรรมอันดีงามนะครับ เราไปมาทั่วประเทศตลอดระยะเวลา เจ็ดถึงแปด ปีนี้นะครับ เรานำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาขับเคลื่อนและมาประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดความตื่นรู้นะครับ เจริญรอยตามพระพุทธเจ้านะครับ วันนี้ก็ถือว่าปิติยินดีนะครับ ที่ได้เกียรติจากผู้นำนะครับ ทางบ้านเมืองเลยครับ ทางเมืองเลยที่มาเป็นประธานนะครับ ในสายใยบุญเนี่ยมันยิ่งใหญ่ เพราะท่านคือพื้นที่ที่จะนำความอุดมสมบูรณ์นะครับ มาสู่ลูกหลานแล้วก็ประสบนิกรนะครับ หรือว่าประชาชนในทุกหย่อมหญ้าก็ว่าได้นะครับ ครับผมครับ อยากจะให้ท่านได้กล่าวถึงความรู้สึกความปิติยินดีที่มีสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมี องค์ที่หกแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นหนึ่งในจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องค์ทั่วไทยครับผม
ว่า ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ที่ทางมูลนิธิและทางเจ้าภาพนะครับได้เห็นความสำคัญของวัดบุปผารามตรงนี้ แล้วก็ให้โอกาสกับพุทธศาสนิกชนของในพื้นที่นะครับได้ มา ร่วมทำบุญในการ เท หล่อพระในวันนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นองค์ที่หกร้อย หกร้อยสามสิบแปดและเป็นองค์ที่หก ใน ในส่วนของประเทศนะครับที่ ได้รับ ความเมตตาจาก ทางมูลนิธินะครับทางเจ้าภาพที่มา สร้างให้แก่วัดบุพารามอำเภอภูเพียงในวันนี้ก็ในนามของพี่น้อง ชาว บุพารามชาวอำเภอภูเพียงชาวจังหวัดน่านก็ต้องกราบขอบพระคุณ ทางเจ้าภาพทางมูลนิธิเป็นอย่างยิ่งนะครับที่กรุณาเห็นตรงนี้เป็นที่สำคัญที่มาสร้างตรงนี้แล้วมา ร่วมบุญร่วมทำบุญกันในวันนี้
ทราบว่าเป็นองค์ที่หกร้อยสามสิบแปดนะฮะผลรวมของเลขก็คือสิบเจ็ดรวมกันก็คือเลขแปดเป็น infinity เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามาอยู่ในสถานที่แห่งนี้เป็นการ ที่เราจะได้ความเป็นสิริมงคลอย่างเป็นอนันตะนะฮะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมี สุขภาพแข็งแรง แล้วก็สมปรารถนาในทุกสิ่งที่สมควรจะได้ครับ
ผมก็ ผมนะฟิลกิติกรครับก็ในฐานะดารานักแสดงเนาะแล้วก็เป็น ที่ปรึกษานะครับอยู่ในมูลนิธิพระศิวลีดาราสายบุญนะครับก็วันนี้ ต้องต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากจะขออนุโมทนาบุญกับท่านประธานด้วยนะครับแล้วก็ อนุโมทนาบุญกับท่านคณะท่านเจ้าภาพแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะครับที่อยู่ที่นี่อนุโมทนาบุญเลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่ามูลนิธิของเราดีใจและเป็นเกียรติมากๆที่ทางวัดบุพารามของเราจะได้มีเขาเรียกว่าสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบุญบารมีองค์ที่หกนะครับแล้วก็พระศิวลีองค์ที่หกร้อยสามสิบแปดนะเราก็ดำเนินกันมาทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับก็กิจกรรมของเรามีแบบนี้แหละครับก็ในช่วงเย็นเราก็จะมีการ แห่นะพระศิวลีนะครับแล้วก็มีกิจกรรมในเรื่องของความฉลองสมโภชนะครับกิจกรรมความบันเทิงมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาร่วมงานกับเราก็เรียกว่าสร้างรอยยิ้มสร้างกำลังใจสร้างสีสันกันไปแล้วก็มาถึงช่วงเช้าเราก็จะเป็นพิธีแบบนี้นะครับก็มีทั้งแถลงข่าวทั้งบวงสรวงนะครับก็เป็นพิธีแบบนี้เราดำเนินกันไปทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับก็ ช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็เข้ามากราบไหว้กันนะครับอนุโมทนาบุญครับผมครับ
นิดนึงแล้วกันนะคะ วันนี้ก็รู้สึก ยินดีแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ต้องอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพด้วยนะคะ ที่วันนี้นำบุญใหญ่มาให้กับพวกเราจังหวัดน่านนะคะได้ร่วมบุญกันในวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มาร่วมบุญกันแบบนี้กันเยอะๆเลยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
กับผมในนาม สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่านและทางคณะสงฆ์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนงานของ กิจการพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในวันนี้ที่จะมาสร้างนะครับ องค์สมเด็จและองค์พระศรีวลีที่วัดบุพารามนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ด้วย
ในฐานะประธานต้นบุญแล้วกันนะครับผมขอพูดรวมเลยนะครับก็จริงๆต้องขอบอกทุกท่านนิดนึงก่อนว่าที่ เรามาทำตรงนี้ นะครับผม มาที่นี่เนี่ยประมาณเจ็ดปีละนะครับมาที่นี่ประมาณเจ็ดปีละมากับน้องสาวนะครับสองคน ตรงนี้พระที่เราจะทำเนี่ยก็คือได้คุยกับทางท่านเจ้าอาวาสนะครับว่าเรา ท่านอยากจะได้พระนะครับมาอยู่ที่นี่อีกหนึ่งองค์ ก็ได้ปรึกษากับทางน้องอุ้มนะครับสองคนว่า เราจะเอาพระอะไรดีตอนแรกไม่ ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับก็ปรึกษากันพอดีน้องอุ้มได้รู้จักกับทาง ท่านอาจารย์ป๊อปนะครับก็ได้มาออกแบบเป็น เป็นพระองค์นี้นะครับก็โอเคเราก็ถือว่า องค์พระสวยนะครับสวยแล้วก็สมบูรณ์ก็เลยอยากจะเอามาทำที่ตรงนี้ก็ คือก็เอามาทำตรงนี้นะครับผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> นะครับแต่ว่าก็ ถือว่าวันนี้ดีใจนะครับที่เห็น นะครับชาวบ้านมาร่วมกันอันนี้คือความตั้งใจเลยคืออยากจะให้ชาวบ้านที่เนี่ยนะครับที่ตำบลบุพารามเนี่ยได้ได้มากราบไหว้นะครับพระและโดยที่แบบเป็นความร่วมมือของชาวบ้านจริงๆนะครับ ไม่ไม่คืออันนี้เราทำด้วยด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับก็ขอบคุณชาวบ้านนะครับสาอนุโมทนาบุญทุกท่านเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ในในโอกาสนี้นะคะดิฉันนางสาวกมลลักษณ์บุญซื่อนะคะผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่านนะคะก็ขอขอบคุณและก็ขอร่วมอนุโมทนากับทางมูลนิธิพระศิวลีนะคะที่ท่านได้รังสรรค์นะคะเสริมสร้างสืบทอดบวรพระพุทธศาสนานะคะในการสร้างพระพุทธรูปประดิษฐานนะคะในนามของ สมเด็จพระสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมีพระพุทธรูปปางเสวยวิมุตติสุของค์ที่หกแห่งประเทศไทยนะคะและพระศิวลีองค์ที่หกร้อยสามสิบแปดนะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเป็นบุญกุศลมหาบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะที่ทำเพื่อชาวศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอภูเพียงนะคะและที่สำคัญก็คือเป็นปูชนียสถานที่สำคัญนะคะพระพุทธรูปที่สำคัญประจำหมู่บ้านบุพารามนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นการสืบทอดบวรพระพุทธศาสนาซึ่งอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่นะคะในการที่จัดสร้างพระพุทธรูปนั้นก็คืออกุศลกรรมในอดีตชาติแต่ปางก่อนจะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นมาลายหายสิ้นไปนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสัพพพยันตรายมาลายสลายมาลายทั้งหมดสิ้นนะคะตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติแต่ปางก่อนเมื่อได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็จะละเว้นจากการจองเวรซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งในโอกาสนี้นะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านพุทธศาสนิกชนนะคะนำโดยท่านประธานมูลนิธิพระศิวลีนะคะคณะสงฆ์อำเภอภูเพียงคณะสงฆ์จังหวัดน่านนะคะภายใต้การนำของท่านวิบูลย์แววบัณฑิตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านในวันนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ผมในนามผู้นำหมู่บ้าน นะครับวันนี้ก็มีความปิติยินดีนะครับ ตื้นตันใจนะครับในนามที่ หมู่บ้านบุพารามหมู่ที่เก้าตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเป็นหมู่บ้านที่มีห้าร้อยกว่าหลังคาเรือนประชากร หนึ่งพัน พันกว่ากว่ากว่าคนนะครับซึ่งมีทั้งส่วนราชการและก็ องค์กรต่างๆนะครับวันนี้ในการบริหารจัดการท้องที่นะครับบวรนะครับคือบ้านวัดและรัฐนะครับ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของทางวัดหรือคือทางศาสนาทางคณะกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้าน รวมทั้งท่านพระคุณเจ้านะครับก็ ได้ปรึกษาหารือกันแล้วก็มีความยินดีนะครับที่ทางเจ้าภาพนะครับได้ร่วมนะครับนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็องค์พระทั้งสององค์นะครับมาประดิษฐานนะครับณวัดบุพารามซึ่งเป็น วัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับของคนบ้านบุพารามทั้งหมด และก็คนที่เคารพนับถือในส่วนตำบลฝายแก้วและจังหวัดน่านนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยินดีนะครับซึ่งในงานครั้งนี้นะครับ ในส่วนของหมู่บ้านเองนะครับอาจจะขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากเป็นงานแรกนะครับจากที่สืบสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่ผ่านมาก็คือว่าเป็นงานแรกที่เราได้ดำเนินการเรื่องการหล่อพระเทหัวใจพระครั้งนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอภูเพียง แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณเจ้าภาพนะครับแล้วก็ขอบคุณมูลนิธิพระศิวลีนะครับและทุกท่านทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในวันนี้ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ในการประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับก็ขอให้บุญบารมีนะครับของพระยาพระธาตุแสนตาห้อยองค์พระเจ้าทองทิพย์น้อยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดบุพารามซึ่งทุกท่านเคารพนับถือช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวย นะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีครับ
และบัดนี้นะครับเราก็จะได้เริ่มนะครับ กิจกรรมถัดไปตามลำดับครับผมครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายอำเภอภูเพียง
มาเรียงมานี่สาธุหนึ่งร้อยบาทว้าวคนที่สองครับหนึ่งร้อยบาทโอ้ โหคนนี้ได้เยอะกว่าเพื่อน สองพัน บาท ใช่ไหมไม่ใช่น้องบอกไม่ใช่เท่ากันเลยมาลูกมามามานะครับอันนี้คือการแสดงความสามารถนะครับเจ้าภาพนั่งอยู่ตรงไหนไม่รู้กลับหรือยังฮะ
อ่ะ มา อ่ามีมือปรบมือนะฮะปรบมือ เสียงปรบดังๆนี้ถูกหวยนะฮะ มีโชคเอาโอเคครับครับ อาจรักเธออยู่หรือไง ถามใจทำไมไม่เคยตอบฉัน แต่คิดถึงอยู่ทุกวัน สบตากันฉันฝันในใจ คือเธอ บังเอิญฉันเพลินหนักหนา มีเธอเดินมาอยู่ในใจฉัน วนเวียน อยู่ในใจนาน มันไม่เคยจะลืมได้เลย
ศรีวลี
สวัสดีครับ
มาเล ย เพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครในรายการหาธรรมนะครับเป็นเพลงที่เรานำคติธรรมมาสร้างแรงบันดาลใจให้กันนะครับชื่อเพลงควายก็มีหัวใจ วัวควายสุขสันต์ เมื่อวันรถไถเข้ามา มันยิ้มได้อย่างเต็มหน้าเดินกินยาอารมณ์แจ่มใส ไม่ต้องไถนาไม่ต้องมาเหนื่อยใจเหนื่อยกาย ขอบคุณอีกครั้งเจ้านายที่มีใจเมตตาสงสาร แต่แล้วความหวังต้องพังทลาย เจ้าทุยถูกส่งไปขายโรงฆ่าสัตว์จัดเป็นอาหาร
เคยฟังกันไหมเนาะ <laughs> ดังๆนะเพลงนี้นะ เชื่อ หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาละบ้างนะพี่น้อง อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัวได้กินไข่ดาวและสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่วเจอสาวงามทรงอยากไปหลงตามัวไปคว้ามาเมัว ระวังตัวหน่อยนะโอ้โหสุดยอด เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านมา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากรอยเอ็ดเอ้าเฮ็ดนาได้เอาไปใส่แต่นี่แดนเซอร์มาตรงนี้ ตัดสินใจอยู่กระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ละลาบหลายทีมาเป็นจังใดพี่โชคหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีฮีเด้อครับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า
วัดบุพาราม
เงินที่ใช้กับแรงที่ได้
ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง
ยังบ่เคยคุ้มค่า
จังหวัดน่า น
นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อหลับเฮาได้เว้าจาจังได้อดสาเอาก่อนเด้อนา